กินหมดแล้วค่ะ
เออ
ครูครับขออนุญาตไปกินน้ำครับ
ค่ะอู้หมดจริงอู้หมดเกลี้ยง ไปล้างถาดนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับป้าค่ะ
ครูครับขอกินน้ำหน่อยครับ
ล้างให้สะอาดนะครับ
ยิ้มแล้วบอก แบบ
สะอาดแล้วไป เออไป ครับไปเชิญครับ ครับ
แล้วเป็นลูก ครูคะวันนี้กินข้าวกับอะไรเหรอคะ
ผ้าแดงหมูค่ะ อ่าเชิญค่ะ ไปค่ะหมดเกลี้ยงแล้ว อันนี้คือทำไมได้ถอดกระโปรงทุกคนเลย ไปท่าสี โอ้ยสีงามบ่เนาะสีอืดลืดอาลาดคือคนท่าบ่เนาะ งามบ่ละเปียม <laughs> ไปลูกไปไปล้างถาด ครับไป ผลไม้หนูอยู่ไหนลูก อ๋อหนูอยู่แพ้กันเปื้อนเหรอเอาไว้กินตอนบ่ายเหรอคะ
เอาไว้กินไหนบ้างคะ
อ๋อเอาไว้กินตอนกลับบ้านเหรอคะ อืม เก่งมากค่ะไปล้างถาดลูก ถาดที่เท่าไหร่นะ
สองครับ
สอง พุทราก็เหลือนี่ลูกไปเอาอีกเด้อใครอยากได้พุทรา โต้ ถาดที่เท่าไหร่เนี่ย สอง อันนี้ไปตักมาใหม่ป่ะนี่ถาดที่สองเออ อ่าไปล้างจาน
บอกรถบอกว่า
ไปนะ
บีบอกว่าให้เอาอันนี้เก็บไว้ในท้อง
โอ้
หนูก็บอกหนูค่ะ
เออ
ปิดมาแล้วหรือเปล่า
โอ้เนาะ นะ ไปเติมมือ เบิ้ล คือเต็มถาด ถาดสองวะ